A dramatic scene inside a Thai courtroom. A young Thai boy, around 7 years old, stands alone in the center, wearing a neat white school uniform, looking serious and determined. Behind him, Thai judges and officers in official Thai uniforms sit on a large wooden judges bench, with the atmosphere intense and suspenseful. The courtroom has dark polished wood panels, Thai flags, and a solemn, serious mood. Remove any watermarks or unnecessary elements. Make the lighting cinematic and emotional, highlighting the boy as the main focus. เด็ก7 ขวบขึ้นศาลลำพังเพื่อช่วยพ่อ คำพูดที่ทำให้คนทั้งศาลต้องหลั่งน้ำตา แสงไฟสีขาวจากเพดานศาลสาดลงมาเย็นเฉียบ ห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงเก้าอี้ไม้ลั่นเมื่อมีคนขยับ กลิ่นฝุ่นเก่าและเอกสารผสมกับกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดอวนอยู่ในอากาศ เด็กชายวัยเพียง7 ขวบเดินเข้ามาช้าๆ รองเท้าหนังเล็กกระทบพื้นหินอ่อนเสียงก้องสะท้อนก้องไปทั่ว ทุกสายตาหันมาจับจ้องเขาเดินเพียงลำพัง เก้าอี้ที่สูงเกินไปทำให้เขาต้องใช้สองมือเกาะขอบเพื่อปีนขึ้น เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนดังในหู มือเล็กๆจับแน่นจนเล็บกดลงบนฝ่ามือ ริมฝีปากแห้งผากเหมือนถูกดูดน้ำออกหมด ผู้พิพากษาจ้องมองเด็กด้วยแววตาจริงจัง เจ้าหน้าที่ศาลขยับเอกสารเสียงดังกรอบแกรบ ทนายฝั่งตรงข้ามยกคิ้วขึ้นสูงรอยยิ้มบางๆแฝงความเย็นชา เด็กชายกวาดตามองไปที่พ่อ พ่อนั่งอยู่มุมห้องมือถูกพันธนาการด้วยกุญแจเหล็ก แววตาพ่อเต็มไปด้วยความกังวล แต่ก็ยังส่งยิ้มบางๆให้ลูกชาย ลมหายใจเด็กเริ่มสั่น เขารู้ว่าทุกคำพูดของเขาอาจเปลี่ยนชะตาชีวิตพ่อได้ บรรยากาศในห้องแน่นขนาดเหมือนอากาศหายไปครึ่งหนึ่ง เสียงผู้พิพากษาดังขึ้นก้องทุ้ม หนูอยากพูดอะไรต่อศาล เด็กชายยืดตัวตรง ตาแดงก่ำแต่ยังจ้องแน่วแน่ เสียงของเขาแหบเบาทว่าแทรกความเด็ดเดี่ยว พ่อของผมไม่ใช่คนเลว ศาลทั้งศาลเงียบกริบ บางคนถึงกับชะงักหายใจ ผู้หญิงแถวหลังยกมือขึ้นปิดปากตัวเอง พ่อสอนผมว่าไม่ว่าจะจนไม่ว่าจะลำบากก็ห้ามขโมยของคนอื่น พ่อสอนให้ผมพูดความจริงถึงมันจะทำให้เจ็บปวด แต่วันนี้ไม่มีใครฟังความจริงของพ่อเลย เสียงเด็กสะอื้นสั่นแต่เขายังฝืนพูดต่อ เขายกมือเล็กๆชี้ไปที่พ่อ พ่อเป็นคนเดียวที่ผมเหลืออยู่ถ้าพ่อหายไป ผมก็ไม่มีใคร น้ำตาเริ่มเอ่อเต็มสองตา แต่สิ่งที่ทำให้คนทั้งห้องต้องตัวสั่น คือรอยยิ้มเล็กๆที่เด็กฝืนส่งออกมาพร้อมน้ำตา รอยยิ้มที่บาดลึกลงกลางใจผู้ที่มองเห็น และในขณะนั้นเอง คุณอยากให้ผมดำเนินเรื่องต่อไปในทิศทางที่เต็มไปด้วยความสะเทือนใจ และคำพูดช็อกศาล หรืออยากให้เริ่มเผยความลับบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดดีครับ และในขณะนั้นเอง เสียงสะอื้นเบาๆเริ่มดังขึ้นจากมุมห้อง คนดูที่นั่งเฝ้าฟังคดีหลายคนก้มหน้าปาดน้ำตา บรรยากาศที่กดทับกลายเป็นความอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ผู้พิพากษาขมวดคิ้ว มือที่กำค้อนเล็กของศาลสั่นเล็กน้อย แม้เขาจะพยายามวางสีหน้าเย็นชา แต่สายตาก็เริ่มสั่นไหว เด็กชายสูดหายใจลึก เสียงสั่นยังคงลอดออกมาจากลำคอ แต่แววตาไม่ยอมถอยแม้แต่น้อย ทุกคืนผมเห็นพ่อนั่งซ่อมรองเท้าเก่าๆเพื่อเอาเงินไปซื้อข้าว บางวันพ่ออดกินเพื่อให้ผมกินอิ่ม แต่วันนี้เขากลายเป็นเหมือนโจรในสายตาทุกคน เขาพูดพลางกำมือแน่น เส้นเลือดเล็กๆที่หลังมือปูดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เสียงของเขาเริ่มดังขึ้นทีละน้อยเหมือนแรงกดดันที่สะสม พ่อของผมถูกใส่ร้าย ศาลทั้งศาลสถาน ทนายฝั่งตรงข้ามชะงักหน้าเสีย เจ้าหน้าที่ศาลเผลอหยุดขีดปากกาลงบนเอกสาร เด็กชายเบือนหน้ามองไปทางผู้ชายในชุดสูทดำ ชายคนนั้นนั่งกอดอกยิ้มมุมปากจางๆ แววตาของเขาเหมือนคนที่รู้ความลับบางอย่าง เด็กชายจ้องตรงไปที่เขา น้ำตาไหลอาบแก้มแต่เสียงกลับชัดเจน ผมเห็นคุณ คุณเป็นคนเอาของไปใส่ในกระเป๋าพ่อ ห้องทั้งห้องถึงกับแตกตื่น เสียงอื้ออึงดังขึ้นทันที บางคนอ้าปากค้างบางคนยกมือขึ้นปิดหน้าเหมือนรับไม่ไหว ผู้พิพากษาตีค้อนดังสนั่น เงียบ ศาลต้องการความเงียบ แต่เสียงหัวใจของทุกคนในห้องยังเต้นแรง เหมือนกำลังรอสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เด็กชายยังไม่หยุดพูด เขาหอบหายใจแรงแต่ดวงตายังคงมุ่งมั่น ผมจำได้วันที่ตำรวจมาจับพ่อ ผมแอบมองจากหลังประตูไม้เก่าๆของบ้าน ผมเห็นเขายื่นซองเงินให้ใครบางคนก่อนที่พ่อจะถูกใส่กุญแจมือ ศาลทั้งศาลเงียบกริบอีกครั้ง ความเงียบที่หนักหน่วงจนเหมือนกดทับทุกลมหายใจ ทนายฝ่ายตรงข้ามหน้าเริ่มซีดเผือด ดวงตากราดมองไปรอบๆเหมือนหาทางหนี เด็กชายหันกลับไปมองผู้พิพากษา เสียงแผ่วลงแต่ยังแทงทะลุใจทุกคน ผมอาจจะเด็กเกินไป แต่ผมรู้ว่าอะไรคือความยุติธรรม วันนี้ผมอยากให้ศาลฟังหัวใจของผมด้วยไม่ใช่แค่เอกสารที่คนโกหกเขียนขึ้นมา เสียงสะอื้นดังขึ้นหนักกว่าเดิม ผู้หญิงสูงวัยแถวหน้าเอามือกุมอกน้ำตาไหลพราก เจ้าหน้าที่ศาลบางคนเองก็หันหน้าหนี เพื่อปิดบังดวงตาที่แดงก่ำ ผู้พิพากษาวางค้อนลงอย่างช้าๆ เสียงโลหะกระทบไม้สะท้อนก้องไปทั่วห้อง สายตาทุกคู่จับจ้องที่เด็กชายตัวเล็กผู้กล้า และในเสี้ยววินาทีนั้น ประตูศาลเปิดออกพร้อมเสียงฝีเท้าเร่งรีบ ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารหนาในมือ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความรีบร้อนและความลับบางอย่างที่พร้อมจะเปิดเผย คุณอยากให้ผมเล่าให้ต่อไปว่าชายที่ถือแฟ้มเข้ามาเป็นฝ่ายเปิดโปงความจริง หรือให้เขาเป็นตัวละครที่สร้างความสับสนยิ่งกว่าเดิมดีครับ ชายที่ถือแฟ้มเข้ามาหยุดยืนกลางประตูศาล เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องไปทั่วห้องเงียบจนได้ยินทุกย่างก้าว สายตาทุกคู่หันไปจ้องเหมือนถูกบังคับให้หยุดหายใจ เหงื่อเม็ดเล็กๆไหลลงข้างแก้มของเขา มือที่ถือแฟ้มสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ ผู้พิพากษาขยับตัวช้าๆเอียงศีรษะถามเสียงทุ้ม คุณคือใครและเข้ามาในศาลโดยไม่ได้รับอนุญาตได้อย่างไร ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความกดดันและความสิ้นหวัง เขาสูดหายใจแรงเหมือนรวบรวมความกล้าก่อนเอ่ยออกมา ผมเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเอกสารคดีนี้ครับ และผมมีสิ่งที่ไม่สามารถเก็บไว้ได้อีกต่อไป เสียงพูดของเขาสั่นสะท้าน แต่ทุกคำกลับหนักแน่นจนคนทั้งศาลเงียบลงทันที เขายกแฟ้มหนาขึ้นเหนือหัวเหมือนถือหลักฐานชี้ชะตา ในนี้คือเอกสารต้นฉบับของคดี หลักฐานที่หายไปหลักฐานที่ถูกแก้ไขเพื่อลงโทษชายคนนั้น มือเด็กชายที่เกาะเก้าอี้แน่นสั่นสะท้าน เขาเบิกตากว้างหันไปมองพ่อน้ำตาเอ่อจนพร่ามัว พ่อเองก็นั่งนิ่งตาค้างเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่กำลังได้ยิน ทนายฝั่งตรงข้ามลุกพรวดจากเก้าอี้ เสียงดังจนโต๊ะไม้สะเทือน ศาลอย่าฟัง เขาโกหก ไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้น เสียงโห่ร้องอื้ออึงจากผู้คนดังขึ้น บรรยากาศระเบิดเป็นความวุ่นวายที่ไม่อาจหยุดได้ง่าย บางคนตะโกนด่าทนายบางคนร้องขอให้ผู้พิพากษารับแฟ้มทันที ผู้พิพากษาทุบค้อนเสียงดัง3 ครั้ง ศาลต้องการความเงียบ นำเอกสารนั้นมาที่แท่น ชายที่ถือแฟ้มก้าวช้าๆไปด้านหน้า มือยังสั่นแต่แววตากลับมุ่งมั่นกว่าเดิม เขาวางแฟ้มลงตรงหน้าผู้พิพากษาก่อนเอ่ยเสียงต่ำ ผมเป็นคนถูกบังคับให้แก้ไขมันด้วยมือของตัวเอง และผมไม่อาจทนเห็นเด็กคนนี้ร้องไห้เพื่อปกป้องพ่อ โดยที่ความจริงถูกฝังกลบ เด็กชายยกมือขึ้นปาดน้ำตา ริมฝีปากเขาสั่น แต่ดวงตาเริ่มเปล่งประกายแสงแห่งความหวัง เขามองชายคนนั้นเหมือนเจอผู้กล้าที่สวรรค์ส่งมา ผู้พิพากษาค่อยๆเปิดแฟ้ม เสียงพลิกกระดาษดังกรอบแกรบในห้องที่เงียบสนิท ทุกสายตาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว เหมือนเวลาทั้งหมดหยุดนิ่งเพื่อรอผลลัพธ์ ใบหน้าของผู้พิพากษาค่อยๆเปลี่ยนสี จากขมวดคิ้วสู่การเบิกตากว้าง จากนั้นริมฝีปากที่ปิดสนิทก็เริ่มสั่นระริก นี่มัน เสียงของเขาแผ่วลงแต่ดังพอให้ทุกคนได้ยิน นี่คือหลักฐานว่ามีการปลอมแปลงเอกสารและบิดเบือนข้อเท็จจริงในคดีนี้ศาลทั้งศาลถึงกับระเบิดเสียงดังขึ้น เสียงอุทานเสียงร้องไห้เสียงสบทประสานกันจนห้องแทบถล่ม ทนายฝั่งตรงข้ามหน้าซีดเหมือนเลือดไหลหายไปจากร่าง เขาถอยหลังชนเก้าอี้ลมหายใจถี่สั้นริมฝีปากสั่นงัน เด็กชายลุกขึ้นยืนบนเก้าอี้ไม้ที่สูงเกินตัว ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแต่แววตากลับแข็งแกร่ง เสียงเล็กๆของเขาดังขึ้นกลางความโกลาหลศาลครับผมบอกแล้ว พ่อผมไม่ใช่คนเลว เสียงนั้นพุ่งตรงเข้าสู่หัวใจของทุกคน แม้กระทั่งผู้พิพากษาที่พยายามเก็บสีหน้าเย็นชา ก็ยังต้องหันหน้าหนีเพื่อปกปิดดวงตาที่เริ่มแดงก่ำและในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ชายในชุดสูทดำที่เด็กชี้มาก่อนหน้า ลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้พร้อมกับรอยยิ้มเหยียด สายตาคมกริบวาวโรจน์คิดว่าหลักฐานแค่นั้น จะทำให้ฉันพังงั้นหรือ เสียงของเขาดังก้องสะท้อน เย็นเยียบและเต็มไปด้วยการข่มขู่ ทุกคนในห้องถึงกับชะงักแข็งค้าง และความรู้สึกเย็นยะเยือกก็คืบคลานเข้ามาในบรรยากาศ คุณอยากให้ผมเล่าต่อไปในทางที่ชายชุดสูทดำเปิดเผยอำนาจลับที่ควบคุมศาลทั้งหมด หรือให้เขาถูกเด็กพูดบางประโยคที่ทำให้เขาสะดุ้งจนความจริงแตกดีครับ ชายในชุดสูทดำยืนตัวตรงกลางห้อง รอยยิ้มของเขาไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดา มันคือรอยยิ้มของคนที่มั่นใจว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือ เสียงหัวเราะแผ่วเบาเล็ดลอดออกมา ก้องสะท้อนในศาลที่เงียบงันเหมือนเสียงโลหะขูดหิน ทำเอาหลายคนขนลุกวาบโดยไม่รู้ตัว พวกแกคิดว่าแค่แฟ้มกระดาษกองนั้นจะล้มฉันได้จริง ๆ หรือ เสียงของเขาเย็นชาลึกและเต็มไปด้วยแรงกดดัน เขากวาดตามองไปทั่วห้อง จนผู้คนหลายคนไม่กล้าสบตา ฉันจ่ายเงินให้หลายคนที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตำรวจเจ้าหน้าที่หรือแม้แต่คนที่นั่งอยู่ข้างบนแท่นสูงนั่น คำพูดนั้นหล่นลงเหมือนค้อนเหล็กกระแทกหัวใจทุกคน ห้องศาลสั่นสะท้านด้วยเสียงอุทานเสียงตะโกนเสียงโวยวาย บางคนถึงกับยกมือขึ้นปิดหูเพราะทนไม่ได้ ผู้พิพากษาหน้าเคร่งกำค้อนแน่น เสียงของเขาสั่นเมื่อเอ่ยออกมา คุณกำลังพูดจาใส่ร้ายศาล แต่ก่อนที่ประโยคจะจบ เด็กชายลุกขึ้นยืนบนเก้าอี้อีกครั้ง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาและเหงื่อ แต่แววตากลับคมกริบจนแทงทะลุไปถึงหัวใจของชายชุดสูทดำ เสียงเล็กๆดังขึ้น คุณโกหก ทุกคนหันขวับไปมองเด็ก บรรยากาศที่อึกทึกเมื่อครู่เงียบลงทันที แม้แต่ชายชุดสูทดำยังหยุดนิ่งเล็กน้อย เด็กสูทหายใจแรง มือเล็กๆสั่นแต่เขายกมันขึ้นชี้ตรงไปที่ชายชุดสูทดำ ถ้าคุณจ่ายเงินให้จริง คุณคงไม่ต้องมายืนพูดอวดตรงนี้ คุณกลัวกลัวว่าความจริงจะเปิดโปง กลัวจนต้องตะโกนข่มให้ทุกคนเชื่อว่าคุณยังมีอำนาจ คำพูดนั้นบาดลึกลงเหมือนมีดคม ทิ่มแทงเข้าไปในเกราะที่ชายชุดสูทดำสร้างขึ้น รอยยิ้มเยาะบนใบหน้าของเขาค่อยๆจางหาย แทนที่ด้วยแววตาแข็งกร้าวที่เริ่มสั่นไหว เด็กชายก้าวลงจากเก้าอี้ เท้าเล็กๆเดินช้าๆไปข้างหน้า เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังชัดเจนในห้องที่เงียบจนได้ยินลมหายใจ เขาหยุดตรงหน้าพ่อ หันกลับไปมองคนทั้งศาล น้ำตาเอ่อคลอแต่เสียงชัดถ้อยชัดคำ ผมอาจจะไม่รู้กฎหมาย แต่ผมรู้ว่าความจริงไม่จำเป็นต้องซื้อ ความจริงมันอยู่ในหัวใจของคนที่กล้ายอมรับผิด และกล้าพูดความจริง คนทั้งห้องถึงกับสะอื้นไห้ บางคนยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา บางคนพยักหน้าแรงๆเหมือนยอมรับความจริงที่เด็กพูด ชายชุดสูทดำกัดฟันแน่น เขากำหมัดจนเส้นเลือดปูดโปน เสียงคำรามลอดออกมาจากลำคอ แกเด็กบ้านนอกไม่มีค่าอะไร แต่ทันใดนั้นเอง เสียงอีกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังห้อง เสียงแหบต่ำที่เต็มไปด้วยความจริงจังและเย็นเยียบ เด็กคนนี้พูดถูกทุกอย่าง ทุกสายตาหันไปทันที ชายชราผมขาวในชุดสูทสีหม่นเดินเข้ามาช้าๆ ไม้เท้ากระทบพื้นดังก๊อกก๊อกก้องสะท้อน แววตาของเขาคมลึกเหมือนคนที่เห็นทุกอย่างมานาน เขาเดินตรงไปยังแท่นศาล ก่อนจะวางแฟ้มเก่าๆอีกกองลงบนโต๊ะ นี่คือหลักฐานอีกส่วนที่ฉันเก็บไว้ ในวันที่ทุกคนคิดว่ามันถูกทำลาย บรรยากาศในห้องเหมือนถูกหยุดหายใจอีกครั้ง ชายชุดสูทดำหน้าซีดเผือด ดวงตาที่เคยมั่นใจบัดนี้ เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก และเสียงเด็กชายก็แทรกขึ้นอีกครั้ง เล็กแต่ก้องกังวาน วันนี้ไม่ใช่พ่อที่ขึ้นศาลเพียงลำพังแล้ว เสียงนั้นดังสะท้อนจนทำให้ทุกคนขนลุก และในวินาทีนั้นเอง ความจริงที่ถูกปิดบังมานานกำลังจะถูกเปิดโปงอย่างไม่มีใครหยุดได้ ชายชราผมขาวยืดหลังตรง ไม้เท้าในมือกระแทกพื้นหินอ่อนดังสะท้อน เสียงนั้นเหมือนสัญญาณประกาศการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผู้คนในห้องจับจ้องเขาด้วยความสงสัยและความหวัง แม้จะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่เพียงการปรากฏตัวก็ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที เขาเอ่ยเสียงช้าชัดและหนักแน่น ฉันคืออดีตผู้พิพากษาที่เคยนั่งบนบัลลังก์นี้ และฉันคือคนที่ถูกกดดันให้เงียบเมื่อหลายปีก่อน เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วห้อง บางคนอ้าปากค้างบางคนรีบยกมือขึ้นปิดปากตัวเองด้วยความตกใจ สายตาทุกคู่หันกลับไปมองชายชุดสูทดำทันที ชายชราวางแฟ้มเก่าลงบนโต๊ะ ปกแฟ้มเต็มไปด้วยคราบฝุ่น และรอยเหลืองจากกาลเวลา แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยเอกสารที่มีตราประทับของทางการครบถ้วน นี่คือหลักฐานการทุจริตของกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังคดีหลายสิบคดี หลักฐานที่ฉันซ่อนเอาไว้ เพราะรู้ว่าถ้าเปิดออกไปในตอนนั้นฉันคงไม่มีชีวิตรอด เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่สายตายังคงคมชัด เขาหันไปมองเด็กชายด้วยรอยยิ้มอ่อนๆ แต่วันนี้ฉันเห็นเด็กคนหนึ่งยืนหยัดด้วยความกล้า เด็กที่ไม่ยอมให้ความจริงถูกเหยียบย่ำ ศาลทั้งศาลถึงกับเงียบอีกครั้ง เด็กชายเบิกตากว้างน้ำตาแต่ริมฝีปากค่อยๆคลี่ยิ้ม รอยยิ้มเล็กๆที่เต็มไปด้วยพลังและความหวัง ชายชุดสูทดำกัดฟันกรอด เขาทุบฝ่ามือลงบนโต๊ะไม้จนเสียงดังลั่น แก แกไม่ควรกลับมา แกควรจะตายไปตั้งนานแล้ว คำพูดนั้นก้องสะท้อนในห้อง หลายคนสะดุ้งตัวขนลุกวาบจากน้ำเสียงเต็มไปด้วยความแค้น เจ้าหน้าที่ศาลบางคนถึงกับก้าวถอยหลังเหมือนเจอปีศาจ ชายชราหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของคนที่ผ่านความกลัวมาจนไม่เหลืออะไรให้หวาดหวั่น ใช่ฉันควรตายไปแล้ว แต่ยังมีบางอย่างที่ยังไม่ตายนั่นคือความจริง บรรยากาศในห้องศาลตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม บางคนเริ่มหันไปคุยกันเสียงเบาๆ บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายวิดีโอ เหมือนรู้ว่านี่คือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ผู้พิพากษายกค้อนขึ้นสูง น้ำเสียงของเขาหนักแน่นจนสั่นสะเทือน ศาลจะรับเอกสารนี้เป็นหลักฐาน เสียงทุบค้อนดังขึ้น3 ครั้ง คนทั้งห้องปรบมือพร้อมเสียงร้องไห้สะอื้น เด็กชายโผเข้ากอดพ่อกุญแจเหล็กเย็นเฉียบยังคงพันธนาการอยู่ แต่สัมผัสอ้อมกอดนั้นกลับอบอุ่นจนพ่อหลับตาแน่นน้ำตาไหลอาบแก้ม ชายชุดสูทดำก้าวถอยหลังดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธ พวกแกไม่รู้จักฉันดีพอหรอก พวกแกคิดว่าศาลนี้เป็นที่เดียวที่ฉันควบคุมไม่ได้อย่างนั้นหรือ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องชะงัก ความหนาวเย็นแผ่ซ่านราวกับอากาศถูกดึงออกไปจนหมด เขายกมือขึ้นตบเบาๆ2 ครั้ง และทันใดนั้นเอง ประตูด้านข้างศาลก็เปิดออก ชายฉกรรจ์ในชุดดำหลายคนก้าวเข้ามาพร้อมสีหน้าแข็งกร้าว ในมือแต่ละคนถือแฟ้มเอกสาร และอุปกรณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเห็นในศาล เสียงสูดหายใจดังขึ้นพร้อมกันทั่วห้อง ความโกลาหลปะทุขึ้นทันที บางคนกรีดร้องบางคนรีบลุกหนีจากเก้าอี้ เด็กชายหันขวับไปมองเหงื่อเย็นไหลลงแก้ม ชายชุดสูททำยกยิ้มอีกครั้ง นี่แค่จุดเริ่มต้น เด็กชายกอดแขนพ่อแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เสียงผู้คนที่หนีตายกลายเป็นเสียงโห่ร้องที่ดังกลบทุกอย่าง และในวินาทีนั้นเอง เสียงชายชราผมขาวก็ดังก้องเหนือความวุ่นวาย อย่าให้เขาหนี วันนี้คือวันที่ความจริงต้องถูกเปิดเผย เสียงนั้นแผดดังเหมือนระฆังที่ปลุกให้คนทั้งศาลลุกขึ้นสู้ สายตาทุกคู่หันกลับไปมองชายชุดสูทดำ และในอากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัว ประกายความกล้าหาญก็เริ่มลุกโชนขึ้นอย่างช้าๆ เสียงรองเท้าบูทของชายฉกรรจ์ในชุดดำกระทบพื้นศาล ดังหนักและก้องราวกับเสียงกลองรบ ผู้คนที่เหลืออยู่ในห้องเบียดตัวเข้าหากันด้วยความหวาดกลัว บางคนร้องไห้สะอื้นบางคนกรีดร้องขอความช่วยเหลือ ชายชุดสูทดำยืนอยู่กลางห้อง รอยยิ้มกลับมาอีกครั้ง ดวงตาของเขาเปล่งประกายเย็นชาเหมือนงูที่กำลังล่าเหยื่อ เห็นหรือยังเขาพูดเสียงก้อง นี่แหละคืออำนาจที่แท้จริง อำนาจที่ไม่ใช่ตัวหนังสือบนเอกสารหรือค้อนเล็กๆของศาล ผู้พิพากษากำค้อนแน่น แต่สีหน้าเต็มไปด้วยความลังเล เพราะลูกน้องชุดดำแต่ละคนไม่ใช่แค่ยืนข่ม พวกเขาเปิดกระเป๋าเอกสารออก เผยให้เห็นอาวุธโลหะวาววับที่สะท้อนแสงไฟบนเพดาน เสียงฮือฮากลายเป็นเสียงหวีดร้อง เจ้าหน้าที่ศาลบางคนรีบหนีบางคนทรุดนั่งกับพื้น บรรยากาศทั้งห้องพลันเปลี่ยนจากความตึงเครียด ไปสู่ความสิ้นหวังที่กัดกินหัวใจ ทว่าท่ามกลางเสียงโกลาหลนั้น เสียงเล็กๆของเด็กชายกลับดังขึ้นแทรก หยุดนะเสียงนั้นไม่ดังมาก แต่กลับพุ่งตรงเข้าสู่หัวใจทุกคน ชายฉกรรจ์หลายคนถึงกับชะงักก้าว ดวงตาหลายคู่หันไปมองเด็กตัวเล็กที่ยืนอยู่ข้างพ่อ เด็กชายหอบหายใจแรง มือเล็กๆกำหมัดแน่นจนสั่น น้ำตายังคงไหลแต่แววตากลับแข็งกร้าวกว่าที่เคย ผมไม่กลัวเขาตะโกนลั่น คุณอาจมีคนมากมีเงินมีอาวุธ แต่คุณไม่มีความจริง คำพูดนั้นแทงทะลุเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ ลูกน้องชุดดำบางคนถึงกับหันมองหน้ากัน ดวงตาของพวกเขาไหววูบเล็กน้อยเหมือนถูกเขย่าจากข้างใน เด็กชายไม่หยุดเขาก้าวไปข้างหน้า เสียงรองเท้าหนังเล็กๆก้องกังวานในห้องที่เงียบลง พวกคุณทุกคน เด็กหันไปมองลูกน้องชุดดำทีละคน พวกคุณก็มีลูกมีครอบครัวเหมือนกันใช่ไหม ถ้าวันหนึ่งพวกคุณถูกใส่ร้ายเหมือนพ่อผม พวกคุณจะยังยืนข้างคนที่โกหกอยู่หรือเปล่า คำถามนั้นกรีดลึกลงในจิตใจ ลูกน้องชุดดำหลายคนก้มหน้าลง บางคนกำอาวุธแน่นแต่แรงที่ถือกลับสั่นไหว บางคนถอนหายใจยาวราวกับกำลังตัดสินใจบางอย่าง ชายชุดสูทดำเห็นเช่นนั้นเขาตวาดลั่น อย่าฟังมัน มันก็แค่เด็ก แต่เสียงของเขาแหบพร่า ราวกับความมั่นใจที่เคยมีเริ่มร้าวทีละน้อย เด็กชายชี้นิ้วตรงไปที่ชายชุดสูทดำ น้ำตาไหลอาบแก้มแต่เสียงกลับหนักแน่นเกินวัย ถ้าความจริงทำให้คุณกลัวจนต้องเอาปืนมาปิดปากทุกคน คุณก็ไม่ใช่คนที่แข็งแกร่ง คุณมันขี้ขลาด เสียงนั้นดังสะท้อนจนลูกน้องชุดดำหลายคนสะดุ้ง บางคนถึงกับปล่อยอาวุธในมือหล่นลงกับพื้น เสียงโลหะกระทบหินอ่อนดังกอแคลง ทำให้คนทั้งห้องผวา ชายชุดสูทดำเบิกตากว้าง ความโกรธและความหวาดกลัวปะทุขึ้นพร้อมกัน พวกแกทรยศฉันงั้นหรือ ลูกน้องบางคนยังยืนนิ่งไม่ขยับ แต่สายตาที่หันไปมองเด็กชายกลับเปลี่ยนไป เปลี่ยนจากความแข็งกระด้างเป็นความลังเลและเจ็บปวด ชายชราผมขาวใช้ไม้เท้ากระแทกพื้นอีกครั้ง ฟังเด็กคนนี้สะ เขาตะโกนก้อง อย่าปล่อยให้ความกลัวทำให้พวกเจ้ากลายเป็นสัตว์รับใช้ไปตลอดชีวิต บรรยากาศในห้องเปลี่ยนอีกครั้ง จากความหวาดกลัวกลายเป็นแรงกดดันที่ย้อนกลับไปหาชายชุดสูทดำ แววตาของเขาเริ่มไหวรุนแรง เหงื่อซึมออกเต็มขมับ เด็กชายสูดลมหายใจลึก ยืดหลังตรงเหมือนนักรบตัวน้อยที่ยืนต่อหน้ากองทัพ วันนี้ เขาพูดเสียงดังชัด ไม่ใช่พ่อที่ขึ้นศาลลำพังอีกแล้ว แต่คือคุณคนที่โกหกและหลบซ่อนหลังเงิน ศาลทั้งศาลสถาน เสียงปรบมือดังขึ้นจากผู้คนที่ยังอยู่ เสียงร้องไห้สะอื้นผสมกับเสียงโห่ร้องให้กำลังใจ และในจังหวะนั้นเอง ลูกน้องชุดดำคนหนึ่งค่อยๆก้าวออกมา เขาปลดอาวุธในมือวางลงบนพื้น จากนั้นเงยหน้ามองตรงไปที่ชายชุดสูทดำ ผมไม่ทำตามคุณอีกต่อไป คำพูดนั้นเหมือนเป็นประกายไฟ ลูกน้องอีกสองสามคนทำตามทันที เสียงอาวุธตกกระแทกพื้นดังเป็นจังหวะต่อเนื่อง เหมือนเสียงระฆังประกาศการล่มสลายของอำนาจที่เคยแข็งแกร่ง ชายชุดสูทดำยืนสั่น ดวงตาเบิกกว้างรอยยิ้มที่เคยมั่นใจหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความสิ้นหวังและความเดือดดาล และในวินาทีนั้นเอง เด็กชายก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว ยกเสียงเล็กๆ แต่ก้องกังวานไปทั่วห้อง หมดเวลาแล้ว ความจริงต้องถูกพูดออกมา ชายชุดสูทดำยืนอยู่กลางศาล ใบหน้าซีดขาวรอยยิ้มเยาะที่เคยมั่นใจหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงดวงตาที่สั่นระริกเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม ผู้คนในห้องศาลไม่ใช่แค่ผู้ชมอีกต่อไป พวกเขาลุกขึ้นยืนเสียงโห่ร้องดังสนั่น ทุกสายตาทุกแรงกดดันถาโถมเข้าหาชายเพียงคนเดียว ผู้พิพากษายกค้อนขึ้นสูง เสียงทุ้มก้องสะท้อนเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมา ศาลมีคำสั่ง จับกุมชายผู้นี้ในข้อหาปลอมแปลงหลักฐาน และใช้อำนาจโดยมิชอบ เสียงปรบมือระเบิดขึ้นทันที บางคนร้องไห้บางคนโผเข้ากอดกัน เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาล็อกแขนชายชุดสูทดำ เขาดิ้นรนแต่ไร้ประโยชน์ เสียงตะโกนของเขากลายเป็นเพียงเสียงโหยหวนที่ไร้คนฟัง เด็กชายหันไปมองพ่อ กุญแจเหล็กถูกปลดออกอย่างช้าๆ เมื่อมันหลุดออกจากข้อมือพ่อโผเข้ากอดลูกทันที อ้อมกอดนั้นแน่นอบอุ่น และเต็มไปด้วยน้ำตาที่ปลดปล่อย เสียงผู้คนในห้องยังคงดังก้อง แต่ในโลกเล็กๆของสองพ่อลูกทุกอย่างกลับเงียบสงบ เด็กชายซุกหน้าลงกับอกพ่อ เสียงหัวใจที่เต้นแรงและอบอุ่นคือหลักฐานแห่งความจริงที่ไม่มีใครพรากไปได้ ชายชราผมขาวมองภาพนั้นด้วยแววตาอ่อนโยน ริมฝีปากคลี่ยิ้มเล็กๆ ความจริงยังมีที่ยืนเสมอเขาพึมพำ และเมื่อผู้พิพากษาตีค้อนครั้งสุดท้าย เสียงก้องสะท้อนนั้นไม่ได้หมายถึงจุดจบของคดีเพียงหนึ่งคดี แต่คือการประกาศเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นของศาลที่ไม่ใช่แค่สถานที่ตัดสิน แต่เป็นที่ที่ความจริงต้องถูกได้ยิน เด็กชายเงยหน้ามองผู้พิพากษา ดวงตาเปล่งประกายด้วยน้ำตาและความหวัง เสียงเล็กๆของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณครับที่ฟังหัวใจของผม ศาลทั้งศาลเงียบไปหนึ่งอึดใจ ก่อนที่เสียงปรบมือกึกก้องจะดังขึ้นพร้อมกัน และในวันนั้น ไม่ใช่เพียงพ่อที่ได้รับอิสรภาพ แต่ทั้งห้องศาลก็ได้รับการปลดปล่อยจากความมืดที่ปกคลุมมานาน เรื่องราวของเด็กชายวัย7 ขวบผู้กล้า กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขาน ไม่ใช่เพราะเขาชนะคดี แต่เพราะเขาทำให้โลกทั้งใบจำได้ว่า ความจริงไม่เคยต้องการอาวุธใดนอกจากหัวใจที่กล้า